กลายเป็นเรื่องราวดราม่าอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของกองทัพพีคนะคะกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้เองนะคะทางด้านของกองทัพพีคเองเนี่ยได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนแหละค่ะถึงเรื่องราวสถานะความสัมพันธ์กับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีนั่นเองนะคะซึ่งนักข่าวเองค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้มีการถามนะคะว่าล่าสุดเนี่ยไปสัมภาษณ์มิ้นท์กองทัพพีคก็เป็นสเปคนะพร้อมกับถามนะคะว่ารู้สึกยังไงนั่นเองทางด้านของกองทัพพีคค่ะก็ได้มีการตอบนะคะว่าก็ดีใจครับพีคเนี่ยไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วพีคก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะคะการได้ยินแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ชื่นใจอย่างหนึ่งแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งทางนักข่าวเนี่ยนะคะก็ได้มีการถามอีกค่ะว่าแฟนๆเนี่ยบอกมาให้คิดจะจีบบ้างนะคะทางด้านของกองทัพพีคก็ตอบค่ะว่าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะพูดเหมือนดาราเลยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะคะซึ่งทางด้านของนักข่าวก็ถามต่อแล้วค่ะบอกว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็เชียร์กันมากเลยนะจากคู่จิ้นเนี่ยให้กลายเป็นคู่จริงนะคะซึ่งพีคเองเนี่ยนะคะก็ได้ตอบคำถามแล้วค่ะว่าการที่ทุกคนมีความสุขพีคก็มีความสุขมากเหมือนกันค่ะนักข่าวก็ถามต่อนะคะว่าแล้วอย่างคุณมิ้นเนี่ยเป็นความสุขของเราหรือเปล่าทางด้านของพีคก็ตอบแล้วค่ะก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะนักข่าวก็ถามต่อไปอีกแหละค่ะว่าเรื่องสองคนเนี่ยให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะทางด้านของพีคก็ตอบเลยค่ะว่าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะคะซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกอีกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสงานก่อนนั่นเองค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยไม่ไหวเจอดราม่าจนได้แล้วค่ะทางด้านของชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมคะได้มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะบางก็บอกว่าฟังหลายรอบบอกตรงๆคำเดียวสงสารมิ้นทำอะไรไม่คิดอะไรอยู่แล้วห้ามหมดลุ้นเลยเฮาทำอะไรไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทแล้วหรอคะจะปล่อยมือแล้วใช่ไหมนะคะบางคนก็คอมเมนต์เลยค่ะว่าน้องมิ้นเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างนะคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของชาวเน็ตเองก็ยังได้มีการคอมเมนต์อีกนะคะบอกว่าปล่อยให้เขาทำงานของตัวเองไปนะคะอนาคตมาลุ้นกันใหม่ให้กำลังใจน้องมิ้นก็เปิดโอกาสมองคนอื่นบ้างก็ได้นะน้องมิ้นแม่อยู่ข้างหนูเสมอนะมิ้นเป็นหนึ่งในความสุขของพีคไว้ฟังแล้วเขินซึ่งล่าสุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของกองทัพพีคนะคะก็ได้มีการออกมาตอบถึงดราม่าดังกล่าวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมโดยกองทัพพีคเองจะพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ เรื่องนี้อาจ จะสร้างความ เข้าใจผิดหรือไม่สบายใจเพราะแบบว่าคำพูดของพีค มีอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อวานเนาะอันนี้พี่ก็อยากจะมานั่งอธิบาย ในความหมายของพีคด้วยเหมือนกัน <laughs> ว่า เคยที่ในสัมภาษณ์เนาะมีพี่นักข่าวถามว่า อะไรนะถามว่า คิดยังไงว่าพี่เป็น boyfriend material ถูกไหมฮะ แล้วอ่ะพีคอ่ะดันพูดไปว่าพีคก็ไม่ได้คิดอะไรทำอะไรแบบไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ซึ่งพี่อยากจะมาบอกทุกคนว่าความหมายของพีคไม่ใช่แบบนั้นเลย พี่อยากจะพี่ความหมายของพีคคือ พีคอ่ะเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้คิดว่าพีคจะต้องเป็น ไอสิ่งที่พีคทำอ่ะต้องเป็น boyfriend material เข้าใจไหมฮะ คือเขาถามว่าคิดยังไงว่าแบบเป็นยังไง boyfriend material พี่ก็เลยตอบไปว่าพี่ก็ไม่ได้คิดจริง ๆ ที่ ไอสิ่งที่พี่ทำอ่ะต้องเรียกว่า boyfriend material หรือสิ่งที่พีคเป็นกับ คุณมิ้นท์มาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยเรียกว่า boyfriend material อันนี้คือความหมายของพีคพี่ก็อยากจะมาออกมาพูดตรงนี้อีกแล้วว่าเอ้ยพูดตรงนี้ว่าความหมายของพีคไม่ใช่แบบนั้น บางทีพีคเข้าใจนะครับบางทีภาษาไทยมันเป็นภาษาที่ยากเนาะพี่ก็พยายาม อธิบายออกมาให้มันเป็นในสิ่งที่พี่พยายามจะสื่อจริง ๆ แต่ว่ามันอาจจะหลายคนตีความไปได้หลายแบบเนาะพี่ก็ไม่อยากให้คนตีความไปในแบบที่มันแบบ ไปอีกทางนึง เพราะว่าเขาเข้าใจครับได้รับ feedback มาพี่ก็เข้าใจ แต่ว่า ก็อยากให้เข้าใจว่าอันนี้คือความหมายของพีคที่พีคไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลย แล้วก็อาจจะดูเหนื่อยๆไปบ้างก็จะรักษาสุขภาพครับจะพักผ่อนเยอะๆเพราะว่าบางทีมาแล้วมันโฟกัสเยอะเนาะเมื่อวานก็รู้สึกว่าสถานที่ตรงนั้นมันเป็นที่กว้างด้วย พีคก็ต้องใช้สมาธิเยอะมันอาจจะมีหลุดๆไปบ้างไปคำถามอื่นบ้าง โดยที่แบบไม่ได้กลับมาเจาะลึกตรงนี้ว่าความหมายของพี่คืออะไร นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงมีอันนี้แหละคำถามที่บอกว่า อะไรนะ มอบความอะไรนะ มอบความรักมอบความสุขให้กับคนอื่นด้วย อันนี้พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นพี่จะหมายถึงแบบ คือพี่มาดูเนาะพี่ก็คิดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยคือก็งงจริงๆเพราะว่าพี่ก็มึนๆจริงๆนะตอนนั้นเพราะว่าก็มันก็มึนๆก็ยอมรับว่าพี่มึนๆครับ แล้วมันแบบ พี่หมายความว่าคือตรงเนี้ยที่พี่อยู่พี่สบายใจเนาะแล้วก็ทั้งตัวคุณมิ้นเองด้วย อยู่แล้วสบายใจแล้วมันเหมือนแบบอ่ะมันมีพลัง แล้วพอมันมีพลังก็เลยรู้สึกว่า เราพร้อมที่จะมีพลังเดินไปข้างหน้าที่จะมอบความสุขแล้วก็พลังบวกให้กับทุกคน อันนี้คือความหมายของพีคมีแค่นั้นเลยอย่างเช่นการทำบุญด้วยเหมือนกัน คือพอเราได้ทำบุญได้ทำบุญด้วยกัน ก็ พีคก็ได้แบบ ได้พลังบวกกันคุณมินก็ได้พลังบวกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าออกไปข้างนอก แล้วก็อ่ะแล้วนี่คือพร้อมที่จะ มอบความสุขแล้วก็เขาเรียกว่า มอบความสุขแล้วก็ มอบความรักแล้วก็มอบพลังบวกให้กับทุกคนเนี่ยคือความหมายของพีคนะครับ คือไม่ได้อยากให้ ตีความกันไปในรูปแบบอื่นเนาะทุกคนเนาะ ครับ เพราะว่า พี่พูดไทยเก่งจัง ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ <laughs> พูดบางทีพี่สลับสับไปสับมาอยู่เลยครับทุกคน ก็นั่นแหละครับก็อยากจะบอกว่านี่คือความหมายของพีคก็พีคก็สบายใจแล้วที่พีคได้พูดในมุมของพีคว่าความหมายของพีคมันเป็นแบบนี้อาจจะดูมึนๆอาจจะดูงงๆบ้างก็ถูกครับเพราะว่า มันมึนๆจริงๆในมันมึนๆจริงๆในช่วงนี้แต่ว่าครับก็อยากให้ทุกคน มีความสุขเนาะแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งของพีคแล้วก็คุณมิ้นเองเหมือนกันอยากให้ความรักกับคุณมิ้นเองเยอะๆด้วยนะครับผมแล้วก็ให้ความรัก คือให้ความรักกับตัวทุกคนเองเยอะๆด้วยเหมือนกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า ในวันที่ทุกคนไม่มีใครพี่พูดเสมอว่าในวันที่ทุกคนไม่มีใครก็ยังมีพวกเราอยู่ตรงนี้เสมอ นะครับผม ไม่ได้อยากให้มีความเข้าใจผิดกันอะไรยังไงพี่ก็ต้องออกมาพูดแหละว่าอันนี้มันคือมุมของพีค ครับแค่นั้น